เวลาอีโอปอมไปกินทีไรไม่ช่วยจ่ายมันจะให้มันไปด้วยไง กูก็ว่าจะปฏิเสธมันอยู่เนี่ย เออ ตามนั้น
เฮ้ย เย็นเนี้ย ไปกินข้าวกันไหมมีร้านเปิดใหม่ใกล้ๆนี่น่าสนใจมากเลย ร้านอะไรอ่ะ ใช่ใช่ใช่บอกชื่อร้านหน่อยสิโอ้ยนี่ไง ชื่อร้านแดกๆไปเหอะนี่แหละอยู่ใกล้บริษัทเราเลย จริงเหรอ เออ แต่ชื่อร้านแม่งรสชาติมันจะไหวเหรอวะ นั่นดิ มีเมนูอะไรบ้างอ่ะ มีส้มตำไก่ทอดน้ำปลาหมูย่างน้ำตกสกเล็ก เออ ไปลองดูหน่อยก็ได้
เฮ้ยจะไปกินข้าวกันเหรอขอไปด้วยดิ
เวลาอีโอปอมไปกินทีไรไม่ช่วยจ่ายมันจะให้มันไปด้วยไง กูก็ว่าจะปฏิเสธมันอยู่เนี่ย เอางี้หลังเลิกงานอะให้บอกเขียวว่าเราติดธุระเออ ตามนั้น เขียว ฉันต้องขอโทษจริงๆอะพอดีแบบหัวหน้าให้ทำรายงานนะต้องเอากลับไปทำที่บ้านตอนเย็นไม่น่าจะไปด้วยได้แล้วอะ
งั้นเอาไว้คราวหน้าแล้วกันเนาะ กูก็ไม่มั่นใจตั้งแต่ชื่อร้านแล้วแหละว่าจะ work ไหม
เขียว พอดีว่าเพิ่งได้รับโทรศัพท์จากที่บ้านเมื่อกี้อะต้องรีบกลับไปทำธุระต่อ สงสัยไม่ได้ไปด้วยแล้วนะ โทษทีนะ
อ๋อเหรอ คราวหน้าเนาะ
โอเค
เฮ้ยฉันลืมบอกไปวันนี้วันเกิดฉันเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
น่าเสียดายไม่มีใคร เลิกงานแล้วไปพร้อมกันเลยนะ โอเคจ้า